สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีปีใหม่เด้อ เป็นจังได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ อ่าอ่าผู้ไข้ผู้ป่วยก็ให้เศร้าซะเด้อ ผู้ถูกผู้จนคือหมอลำสังเวียนนี่ก็ให้รวยในผ้าหมอลำสังเวียนรวยในเด้อ <laughs> เอามื้อนี้มีก่อนลำมาตอนมาฝากพี่น้องคือก่อนประวัติ ของท่านพระครูปริยัตยาภรณ์ธีรวัณโณ เอ่อเจ้าคณะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเอ่อมาบอกบุญบอกท่านพี่น้องนำเมื่อวันที่หกวันที่เจ็ดมกราคมเพิ่นสิเอาบุญฉลองพัดยศ เอ่อเมื่อวันที่หกเพิ่นก็สิแห่เนาะช่วงบ่ายสองเอ่อมีหมอร้องหมอลำไปรำถวายเสียง เอ่อช่วงบ่าย แล้วก็อย่าลืมมื้อวันที่เจ็ดยามมื้อเช้าก็มีหมอลำไปรำถวายเสียงคือเก่าหลายคู่หลายคน กลางคืนมีบอยสิริชัยเนาะใจเกินร้อยเพิ่นว่าใจเกินร้อยบอยสิริชัยยามกลางคืนวันที่เจ็ดเด้อไอพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลไผอยากไปเอาบุญน้ำเพิ่นก็ไป เอ่อเพื่อมาสั่งกุศลไปพ่อใหญ่เอ้ย เอาจะขึ้นไปเป้าอยู่ไกลแถมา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 
ข้อยเสกให้เจ้าตัว
<laughs> มา เป่าแก้ในข่อยล่ำทำนองกาฬสินธุ์ให้เพิ่นอ่าฟังให้พี่น้องแฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันเนาะ โอ้ โอ้ยบุญเอ้ย แล้วเพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญพลาที่เคยสร้างไปทางธรรมคำสู่ ทรง และมีความสุขเสถียรคงดำรงศิลวดังพลอยตามรอยเท่า นอพุทโธ ตามรอยเท่า นอพุทโธ โอ้ยเด้นอ เด้อ ละนาม แล้วมาบัดนี้พ่อเอ้ยพ่อ นะโมแปลว่าน้อมพร้อมทั้งกล่าวอัญชลี ขออย่ามีเวรกรรมก่อนสิลำในวันเอ้ย นี้ แล้วนำคดีบทเข้าตามสำเนาปนสีบง สังเวียนนางลงมือเขียนแต่งเต้านำมาเว้าให้ทานฟัง ขอสาธุขันยกตั้งมาเต็มแต่งแถลงก่อนนำประวัติของท่านพระครูปริยัตยาภรณ์ที่ละวันนงมาโอลำเป็นคำเออเออเออ อ่อน บทละครหัวเรื่องเลี้ยงความเดิมเพิ่มความใหม่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่มีใจดังพ้อยสังเวียนน้อยได้อ่านเห็น บัดอ้อบัดนี้ขอน้อยอกเน้นแต่แรกเกิดหัวทิ้งเสื้ออีหลีเสื้อว่าที่ระวัด น้ำสกุลนอการลัดพ่อแม่ลาวเป็นคนเอ้ยเอ้ยตั้ง บ้านโคกกลางคือบอนฟังลักแน่นลูกยายแหลมคุณตาอ่อน มีบางตอนจำบ่ได้อภัยให้แก่ผู้เขียนเนี่ยเด้อ ท่านพระครูปริยัตยาภรณ์เกิดวันเสาร์บ่คาดเคลื่อนสิบค่ำปีฉลู วันที่สิบสามตุลาคมพ่อแม่สมมนุง แม่ เสือหนองแวงตำบลตั้งมีแผนผังเป็นแนวเขตขึ้นอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์ขั้นหินยังยังฝั่งแน่นเป็นแกนสารอยู่เด้อ ปีพ่อสอสองห้าหนึ่งหกจำไว้เด้อทุกทุกท่านพ่อสอเกิดอย่าลืมลงนะการดำรงชีวิตก็ดังเขาพวกเขาเอ้ย บ้าน บุญสมภารในสู่คำมักน้ำมังแต่กำเนิดฟังเบิ่งเด้อฟังเบิ่งเถิดฉันสิเว้าตอนมา เขาดอกหุ่มเรือง อ่า แล้วหากคำก่อนบ่ต่อเนื่องมีบางเรื่องมันเขินตกสังเวียนนาง ก็สิขอเด้อหยิบยกตั้งแต่พอเพียง ยอม บวชเป็นเณรมาตั้งหลายพศ อายุพองสิได้บรรพชาแล้วมีหลายแนวมากันทาคอยฟังเดืองคอยฟังบอนบรรพชา พอศรัทธาผู้อยากห่วงพระครูทา ผู้อ่านเห็นพระครู ทานผู้อ่านเห็น หนอ คนฟัง เอ้ย โอ้ยนามโอ้ยนาง เอ้ย ละนาง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคนมีบุญเอ่อเกิดมาแม่นเจ็บแม่นป่วยแม่นไข้ปานใดก็บ่ตายเนาะเอ่อถือว่าเพิ่นเป็นเสือเอ่อเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เกิดมาแล้วก็ไข้ก็ป่วยบัดนี้ได้มาบวชกับโอ้ยบ่ได้กินยาก็เศร้าจะแม่นดีคักนี่คือประวัติก่อนที่สองของท่านพระครูปริยัติยาภรณ์ธีรวัณโณเจ้าคณะอำเภอสมเด็จเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่วัดมชิมวาดบ้านโคกกลางเด้อตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จพอดีว่าวัดใดเนาะเพิ่นเอาบุญมื้อวันที่หกที่เจ็ดมกราวัดมชิมวาดบ้านโคกกลางตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จ เออเพิ่นฉลองพัดยศละกะเอาบุญ ไอ้ หลายๆอันหลายๆแนวให้พี่น้องได้มาทำบุญร่วมกันเนาะก็อย่าลืมกันแล้วกันเด้อพี่น้อง อีกในหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเอ่อให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเอ่อคิดอยากทำบุญกับเปล่ามาในละมือวันที่หกที่เจ็ดมกราคม ขอบบุญขอบคุณค่ะ